ดูสิคะเพื่อนๆเนี่ย นี่เห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวป้าจะไปลงคลิปเก็บเห็ดให้ดูอีกนะคะ ป้าก็เลยมาถ่าย มะเขือเทศให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปลงคลิปเก็บเห็ดฟินๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอุ้ยดูลูกนี้ลูกมันเริ่มเลย นี่ไงเขามาพาดอยู่ตรงนี้ไงเพื่อนๆโอ้โหลูกสวยด้วยอันนี้ เนี่ยปีนี้เขาจะมาไม่ค่อยสม่ำเสมอกัน ปีที่แล้วเนี่ยอุ้ยเขามาเป็นช่อเลยลูกใหญ่ก็เป็นช่อเลยนะคะ ปีนี้เขามาไม่สม่ำเสมอกันค่ะแต่ก็ได้กินอยู่มีหลายลูกเยอะเลยค่ะ ปีที่แล้วก็เยอะ ปีนี้ป้าทำค้างให้เขาดีหน่อยนึงให้เขาได้อยู่อย่างดีอ่ะ แล้ววันนี้ก็อากาศก็ดี อากาศดีแต่เย็นเฉียบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อากาศดีนะคะวันนี้แต่ว่า เย็นมาก นี่ก็สตรอเบอรี่ ปีหน้าป้าก็ว่าจะย้ายอันที่อยู่ริมต้นไม้นั่นน่ะออกมาไว้ตรงแดดเยอะๆหน่อยมันจะได้กินลูก อร่อยค่ะเพื่อนๆกินกัน เย็นมากเลยยิ่งลมพัดโชยๆมานะเย็นระเยือกเลย เนี่ย ต้นไม้อันนี้โอ้โหป้าชอบมากเลยเนี่ย ถ่ายคลิปอะไรก็จะโชว์แต่อันนี้แล้วค่ะเพราะว่ามันอยู่หลายเดือนมากเลยตั้งแต่เดือนพฤษภาเนี่ยสงสัยจะ ยันหิมะตกนะคะเนี่ยอันเนี้ย พอแดดออกเขาก็จะออกดอกอย่างนี้สวยเลยเนี่ย ตอนแรกกะว่าป้าจะทิ้งแล้วนะเนี่ย โอ้โหพอลงดินเท่านั้นงามวันงามคืนค่ะเพื่อนๆนี่ป้าก็ว่าจะขุดร่องอันนี้อีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะว่างอยู่ป้าก็ยังจะ หาช่องทางขุดอีกละ ยังไงเดี๋ยวป้าลงคลิปให้ดูนะคะไปเจอกันที่คลิปเลยค่ะโอ้เห็ดเยอะค่ะเพื่อนๆ งามงามอันนี้ขาเหลืองเก็บได้อยู่มั้ง นี่ค่ะ เก็บโลด อันนี้ดอกเล็กก็เอาไว้ก่อน โอ้โห งามงามเพื่อนๆเอ้ย เห็ดมันเยอะเต็มป่าเลยแต่ว่าเรา ก็เลือกเก็บเอา เอาดอกใหญ่ๆนะคะ เอาขาใหญ่ๆเลือกขาใหญ่ๆไม่เอาขาเล็ก ดูเด็มันขึ้นเต็มเลยเพื่อนๆเอ้ย เห็ดทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็ดเยอะจริงๆปีนี้เขา เก็บขายกัน แต่ป้าไม่มีเวลาเก็บเขาหรอก เพื่อนๆเต็มเลย เนี่ยเห็ดทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็ดดำอะเนาะขามก็เป็นอย่างนี้นะ ก็จะไปเอาไอ้เห็ดอะไรนะ มันคล้ายๆเห็ดดำนั่นแหละแต่มันคนละสายพันธุ์กัน เอาบ้าง คะไป ผสมกับน้องตี ดอกเล็กๆก็เอาเขาไว้ก่อน ไปค่ะ นี่ไงน่ะแตกเลยอู้เสียดาย เห็ดนะมันก็ต้องแตกเป็นธรรมดา ถ้ามันขึ้นมาง่ายๆเขาเนี่ยโอ้โหขึ้นได้ทุกวันค่ะแต่นี่มันก่อนจะขึ้นมาเนาะ มันเหนื่อยต้องเดินขึ้นมานี่แหละ3 ชั้นนี่แหละโอ้โห กว่าจะถึงจุดนี้นะเพื่อนๆเอ้ย แล้วเรามันเป็นหอบหืดไง ตีมันยังท้อเลยขึ้นเขาหลังบ้านป้าเนี่ย ดูจุดนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกเขาอำลามดีจังเลย นี่ จุดนี้ก่อนเลย โอ้นี่ขาใหญ่ ขาใหญ่ๆที่น่าเก็บอยู่ ดอกเล็กไม่น่าเอาไปนะ โตหน่อย เพื่อนมาจุดนี้กัน โอ้นี่ขาเล็ก นี่ค่ะ เสียงแกะไปไหนแล้วไม่รู้เราแล่งแกล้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 งไปละ แกะเขาปล่อยมาไง ขาใหญ่อยู่ ดอกเล็กเราก็บอกเอาเขา อาทิตย์หน้าก็ยิงปืนกันแล้วยิงสัตว์กันละ วันที่25อุ้ย yes เพื่อนคะดูลายเต็มไปหมดเลย เต็มเลยเห็นไหมเนี่ย ยาวมาเนี่ย ยาวมานี่ค่ะ เนี่ยมันขึ้นเป็นทางเต็มไปหมดแล้วเราต้องเก็บมันนะเสียดาย เราเก็บกันเลยล่ะนี่นะคะ โอ้โห เนี่ย มันจะยากอย่างนี้เนี่ย นี่ไง จกออกมาอย่างนี้นะ แล้วเข้ามา ค่อยมานี่ที่หลังตัดขา ไม่เอามันละ เอาออกมาแล้วมันไม่สวย อุ้ยขาสวยค่ะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยก็น่าจะเอานะมันสวย น้องพรเขาก็เอามีดมาฝากเยอะแยะเลยหลายเล่มเลย ฝากทุกคน น้องพรมาเที่ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยต้องขอโทษขออภัยนะคะน้องพรค่ะ โอ้โหดูสิคะเพื่อนๆสวย อือหืองาม เดี๋ยวต้องใส่เป้แล้วก็ป้าก็จะวางไว้ตรงข้างทางไม่เอาขึ้นไปบนเขา เพราะว่ามันหนักค่ะ ใส่ทั้งเป้ใส่กระถางสองข้างเลย จะมาหาเห็ดปีกนกกับหนังไก่ไม่เจอหรอกเจอแต่เห็ดเหลือง กับเห็ดดำแต่เห็ดดำป้าก็ น้องตีเขาบอกว่ามันเขาจะเอาขาอะไรขาเหลืองๆอะไรนั่นน่ะ ก็ให้น้องตีเขาไปหาก็แล้วกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน นี่ สวยค่ะ ขาใหญ่ใหญ่ อันนี้มันเกะกะเราจังเลย กิ่งไม้เนี่ย โอ้โห สวยสวยสีเนาะเพื่อนๆเอ้ย สีปานเจอไอ้ดอกอันนี้เลย ดอกคูณเสียงแคน เนี่ยสรุปแล้วป้าก็เก็บหมดเลยแถบเนี้ย เก็บมันไม่หมดเลย จุดเดียวไอ้ตะกร้านู้นอีกนะคะเนี่ย จุดเดียวเต็มถังเลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ยังไงป้าขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจค่ะเดี๋ยวไปกันต่อค่ะยังไงคลิปนี้ก็คงจะคลิป ดูเป็นคลิปๆไปนะคะ